お前と一緒に冒険ができるってことだよな。
もしお邪魔でなければご指導いただけませんでしょうか。
息苦しい。うん、生き返った。
自分で言うのも恥ずかしいんだけど。
公務中ですか？
研究の進捗は？
สวัสดีครับผมอ้ำ NICorner วันนี้มาสรุปเนื้อเรื่อง Genshin Impact ในส่วนของบท Hangout โดยภายในคลิปนี้จะเป็นการสรุป route ทั้งหมดของ Barbara ไอดอลแห่งมอนแตดนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยแน่นอนว่าคลิปนี้จะมีการ spoil เนื้อหาแบบเต็มๆ เพราะฉะนั้นหากใครไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ปิดคลิปนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังอยากรับชมต่อก็เชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลย
なんなななんなんなななんなん。キラ。
เริ่มต้นการ Hangout จุดเริ่มต้นของ route Barbara นั้นจะเริ่มต้นจากการที่เราเข้าไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวไอดอลของเรานั่นก็คือวิกตอเรียนั่นเองครับ โดยเธอจะบอกกับเราด้วยความเป็นห่วงว่า Barbara นั้นออกไปที่วูฟเวนดอมเพื่อเก็บสมุนไพรตั้งนานแล้ว แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่กลับมาเลย แม่ก็เข้าทางเราสิครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความเป็นอัศวินผู้มีเกียรติ เราจึงได้ขออาสาออกไปตามหาเธอด้วยตัวเองทันที หลังจากที่เราเดินทางมาถึงวูฟเวนดอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำการออกค้นหาน้อง Barbara ของเรากันต่อครับ ซึ่งเราก็จะเจอกับผลวูฟพุกฮิริเชอร์และแร่ตามทาง ด้วยความที่เป็นอัศวินผู้มีเกียรติของเรา จะมัวรอช้าอยู่ทำไมล่ะครับ ก็ต้องแวะเก็บก่อนสิครับ หลังจากที่เราเก็บของจนหมดป่า ตามหาน้อง Barbara จนเจอแล้ว น้องก็จะบ่นกับเราครับว่าทำไมนะทำไมนะถึงหาวูพุกไม่เจอสักที ตอนแรกครั้งแรกนี่ผมนี่ถึงกับเหงื่อตกเลยครับ นึกว่าเราไปแย่งเก็บของน้องหมดซะแล้ว ที่ไหนได้ จริงๆแล้วน้องแค่ต้องการตามหาแบบที่มันเป็นสีแดงครับ เพราะฉะนั้นเรา เก็บให้หมดเลยครับ เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดป่าก่อนที่จะมาหาน้องนะครับ หลังจากที่เรากำลังจีบคุยกับน้อง Barbara ก็มีก้างขวางคอโผล่ขึ้นมาครับ ณ จุดๆนี้จะเริ่มเข้าสู่จุดเปลี่ยนของ route แล้ว โดยจะแบ่งเป็น2 route ก่อน นั่นก็คือเราไปหลอกล่อชายคนนั้นให้น้อง หรือจะพาน้องหนีไปด้วยกัน แน่นอนว่าสำหรับผมแล้ว เราจะเริ่มจากหนีไปด้วยกันก่อนนะ หลังจากที่เราหนีมาไกลแล้วโดยการขยับมาหลบต้นไม้อีกต้นจากตรงนั้นนั่นแหละ ไกลมาก น้องก็จะให้เราเงียบๆเพื่อซ่อนตัวครับ แล้วบอกเหตุผลที่ต้องหลบหน้าผู้คนกับเรา แบบว่าน้องเป็นไอดอลนะ ก็อยากหลบมาพัก อยากมีเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ และอีกเหตุผลหลักเลยก็คือการตามหาวูฟพุกสีแดงอย่างที่ผมบอกไปตอนต้น เพื่อนำไปทำยาให้คุณจูเนอร์ ซึ่งน้องยังหายังไงก็หาไม่เจอ ก็เป็นหน้าที่เราอีกนั่นแหละครับ ที่ต้องไปเก็บให้น้องใน route นี้นะ พอมาถึงจุดๆนี้จะมีข้อสอบปรนัยให้เลือกตอบ 3 ข้อด้วยกันครับ โดยเรียงจากซ้ายไปขวา ข้อ 1 และข้อ 3 ตอบอันไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าตอบอันแรกเราจะได้ข้อมูลและชื่อของพ่อน้องที่เป็นถึงบิชอปที่ออกเดินทางไปกับวาก้า หลังจากนั้นน้องก็จะบ่นๆถึงพี่สาวและ Holy Lyre ที่เราทำพังไปนั่นเอง แน่นอนว่าน้องยังไม่รู้นะครับว่าเราเป็นฝีมือเรา เราก็ตีเนียนไปครับ ถ้ายังไม่อยากโดนน้องโกรธนะ ส่วนถ้าใครมือไวใจเร็วแบบผม เลือกข้อ 2 ผลที่ตามมาก็ตามนี้เลยนะครับ
いきなりどうしたの？ごめん。やっぱり私、帰るね。うん、今日はもう帰ろう。家族か。お父さんはファルカ大団長と遠征に行ったきり帰ってきてないの。仏業の枢機卿、セピロス教会主教、サイモン・ペイジ。あなたたちが手伝ってくれるなんてすごく嬉しいな。一緒にこの辺りを探せばすぐに見つかると思う。
หลังจากที่เราไปเดินเก็บ Wolfhook สีแดงเสร็จเราก็กลับมาคุยกับน้องอีกครั้งนะครับ น้องก็จะบ่นๆว่าเคยเห็น Wolfhook เยอะกว่านี้นะ ซึ่งสาเหตุเพราะอะไรนั้นคำตอบจะไปอยู่ในอีก route หนึ่งก่อนหน้านี้ ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันภายหลังนะครับ
まあいいか。もう十分取れたし。とりあえずここを離れましょう。
พอเราเดินออกมาจากป่าเสร็จน้องก็จะวานให้เราช่วยไปบอกคุณผู้จัดการวิกตอเรียของน้องทีว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอไปดูลุงจูเนอร์ที่ดาวไวนารี่ก่อน เดี๋ยวกลับ ซึ่งตรงจุดๆนี้ถ้าเราตอบปฏิเสธให้น้องไปบอกด้วยตัวเองนะครับ ก็จะกลายเป็นการจบ Hangout ทันทีนะครับ ถือว่า mission fail นั่นเอง เมื่อเรากลับมาหาคุณผู้จัดการเพื่อบอกข่าวน้อง Barbara เสร็จ คุณผู้จัดการก็จะวานให้เราช่วยทำความสะอาดรอบๆโบสถ์ให้หน่อยครับ เพราะก่อนหน้านี้คนที่มักทำก็จะเป็น Barbara นั่นแหละแต่น้องยังไม่กลับมา ก็เลยตกเป็นหน้าที่ของอัศวินผู้มีเกียรติอย่างเรายังไงล่ะ อ้อ ตอนบอกผู้จัดการจะมีให้เลือก2ข้อนะครับ ตอบอันไหนก็ได้ครับ ไม่มีผลต่อฉากจบนะ หลังจากทำหน้าที่ของอัศวินผู้มีเกียรติเสร็จแล้วน้อง Barbara ก็จะเข้ามาขอบคุณเราทันที ยังกับน้องแอบมองเราอยู่อย่างนั้นแหละน้องก็จะขอเลี้ยงขอบคุณเราโดยการให้เราเลือกระหว่างเครื่องดื่มของมาร์กาเร็ตแห่งแคทเทล ปะการังต้มชาสุดซ่าในความฝันอันสุดยอดของฤดูร้อน กับเครื่องดื่มรสเผ็ดฝีมือน้องอย่างชิลลี่บลู แน่นอนว่าการเลือกในครั้งนี้จะส่งผลต่อฉากจบและเป็นทางแยกของ route ครับ คงไม่ต้องถามผมแล้วแหละว่าผมเลือกตอบอะไร เพื่อน้องแล้วต่อให้รสชาติจะออกมาเป็นยังไง สิ่งที่ทำด้วยใจน่ะ มันดีที่สุดแล้ว แน่นอนว่าถ้าเราเลือกเครื่องดื่มฝีมือน้องสิ่งที่ตามมาก็คือการออกตระเวนตามหาสุดยอดวัตถุดิบเพื่อนำมาทำสุดยอดเครื่องดื่ม ตัวเกมจะมีให้เราเลือก2ทาง คือแยกกันตามหากับตามหาด้วยกัน ซึ่งทางเลือกทั้งสองจะส่งผลต่อฉากจบ ถ้าเราเลือกแยกกันตามหาก็จะเริ่มเข้าสู่ route สายบน ซึ่งก็คือ Chili Brew ฉบับ homemade ของ Barbara แต่ถ้าหากเลือกตามหาด้วยกันก็จะเข้า route ส่วนประกอบที่ 2 ของ Chili Brew ครับ โดยในหน้าที่นี้ผมขอเริ่มจาก route สายบนให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนนะ หลังจากนั้นน้องก็จะไปหา Sweet Flower ที่ Whispering Wood ส่วนเราก็ต้องไปเก็บพริกที่ Stone Gate ครับ เมื่อเราเก็บพริกเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปยังจุดนัดพบ แต่จะไม่เจอน้องทำให้เราต้องเข้าไปหาน้องเองใน Whispering Wood เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น น้องถึงไม่มาตามนัด เมื่อเราเจอน้องแล้วเราก็จะทราบความจริงที่น้องหายไปก็เพราะแอบตามกองโจรล่าสมบัติมาครับ ซึ่งคนพวกนี้จับผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ด้วย แล้วเราก็ตามมาเห็นพอดีพอดี ตรงจุดนี้ตอนคุยกับน้องเลือกถามอะไรก็ได้ครับ สุดท้ายเราก็ต้องไปช่วยผู้หญิงคนนั้นอยู่ดีแหละ บทส่งมาให้เราขนาดนี้แล้ว เราจะไม่ไปช่วยก็ยังไงยังไงอยู่นะ เพราะเราคืออัศวินผู้มีเกียรติยังไงล่ะ พอเราปราบปรามพวกกองโจรล่าสมบัติพร้อมรีดไถเข้าของเสร็จเรียบร้อย ก็ให้เดินมาคุยกับผู้หญิงคนนี้ เธอจะบอกกับเราว่าเป็นนักธุรกิจจากหลีเย่ เธอซาบซึ้งมากๆ จึงจะให้ของตอบแทนเรา ให้เราเลือกได้ 3 อย่าง นั่นก็คือ Sweet Flower คุณภาพดี หลีเย่ Chili Brew และโมล่าจำนวนหนึ่ง ถ้าหากเราเลือกโมล่าจะได้รับจุดจบแบบ route bad ending ทันที
モラ、本当に生々しい報酬だね。さすが経験豊富な冒険者。今日はもう遅いし、スイートフラワーを探す時間もないから。モンド城に帰ろっか。スパイシードリンクはまたの機会にするしかないね。
ส่วนถ้าเลือกหลีเย่ Chili Brew ก็จะจบลงด้วยการเดินไปดื่มไปกับน้อง Barbara แน่นอนว่ารสชาติไม่ถูกปากน้อง เพราะสูตรหลีเย่นั้นเผ็ดและร้อนแรงมาก แตกต่างจากสูตรน้องที่ใส่ Sweet Flower ที่ให้รสชาติที่อ่อนโยนกว่า ซึ่งเราจะทราบเหตุผลจากการเลือก choice Sweet Flower เป็นตัวเลือกนะครับ
今度機会があったら、私がスパイシードリンクを作ってあげるね。
หลังจากที่เราเลือก Sweet Flower น้องจะบอกให้เราไปรอที่สวนดอกไม้ของกิลด์นักผจญภัย หลังจากที่เราไปถึงน้องก็จะเล่าที่มาของสูตรให้เราฟัง ทำให้ทราบว่าน้องปรับสูตร เพราะสูตรดั้งเดิมมันแรงเกินไป ไม่ดีต่อเส้นเสียงของน้อง และน้องเริ่มดื่มเพราะต้องการแค่ให้ตื่นตัวเท่านั้น รู้ตัวอีกทีก็ติดไปซะแล้ว ดูดนี้ก็จะจบลงด้วยการนั่งจูจีกับน้อง ไม่ใช่สิ นั่งดื่มชิลลี่บลูกันอย่างมีความสุขนั่นเอง
私たちの願い、叶うといいね。
เอาละได้เวลาเดินทางท่องเวลาย้อนกลับมาที่ตอนเลือกแยกทางกับน้องไปหาวัตถุดิบนะครับ คราวนี้เราจะลองไปกับน้องดูมั่งกันดีกว่า
そうかな。それでもいいけど。栄誉騎士も一緒だから何も問題はないわ。
わかったわ。行き先は記録しておくから、あまり遅くならないでね。
うん、お願い。ありがとう。これでよし。じゃあ、出発しよっか。
สรุปเราก็จะต้องเดินทางไปคุ้มกันให้น้องในฐานะบอดี้การ์ดส่วนตัว เอ้ย คนรู้ใจ เอ้ย แฟน เอ้ย อัศวินผู้มีเกียรติ เอ้ย ถูกแล้ว หลังจากที่เราจัดการกับ monster ที่ขวางทางเราเสร็จ น้องก็จะกล่าวขอบคุณเรา โดยมีให้เลือก2ข้อระหว่างสบายสบายกับเหนื่อยหน่อยนะ ตอบข้อไหนก็ได้เช่นเดิมครับ ถัดมาน้องก็จะทำการรักษาอาการบาดเจ็บจาก monster ให้เรา จริงๆรอยขีดข่วนเล็กๆเท่านั้นแหละครับ น่องไก่อันเดียวก็เหลือๆหลังจากรักษาเสร็จก็มีก้างขวางคอ เอ้ย ชายแปลกหน้าคนอื่นโผล่มาทักน้องของเรา ขอให้ช่วยรักษาบาดแผลให้ ถึงตรงจุดนี้ถ้าเราซักไปซักมาจนสะอาด เราก็จะจับได้ว่าชายคนนี้เป็น impostor ครับ เพราะการพูดการจาและการแต่งตัวโคตรน่าสงสัยสุดๆ ถ้าเราเลือกที่จะไม่รักษาเขา แต่ยืนกรานให้เขาไปที่กองอัศวินให้ได้ ผลสุดท้ายน้องจะงอนเราและเดินจากไปครับ ถ้างั้นน่ะ คือแบบชายคนนี้ตามเนื้อเรื่องแล้วบาดเจ็บหนักจริงครับ แต่สภาพที่เห็นในเกมคือมันไม่ใช่อ่ะปะโถเอ้ย
それもいいけど、まずは治療が先だと思うの。
あの、なんだか急に傷が良くなってきました。その牧師さん、治療はもうしなくて大丈夫ですので、僕は先に失礼します。まだ何か？何がしたいんですか？僕は何もしてませんよ。あなた、何様のつもりですか？僕はただ治療を頼みに来ただけでしょう。それの何が悪いことなんですか？バカにしてるのか。捕まえたいなら捕まえてみろ。
ありがとう。さっきの人、傷口を見たけど、本当に治療が必要だった。たとえ宝盗団であっても。でも、あなたの言うことにも一理ある。もし彼が何か企んでたら、それこそ危険な状況を招いてしまってたかもしれないから。とりあえず、モンド城に帰ろう。もし彼に仲間がいたら、ここは危険だから。今日はもう、スパイシードリンクをご馳走できそうにないね。次の機会があったら、今度こそ作ってあげるから。じゃあ、先にモンド城に帰ってるね。
ใช่แล้วครับ ดังนั้นหากเราต้องการจะจบหลุดนี้อย่างสวยงาม จงทำตัวเป็นสายน้ำไหลตามน้องไปเลยครับ พลังแห่งความเมตตาจะค้ำจุนโลกและพาเราผ่านมันไปได้เองโดยไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆโจรซึ้งในความใจดีของน้องน่ะ ยอมสารภาพเองว่าตัวเองเป็นโจร เคยใช้วิธีนี้หลอกล่อเหยื่อมาบ่อยครั้ง แต่คราวนี้เล่นจริงเจ็บจริง ไม่ได้แกล้งอำเลยต้องการความช่วยเหลือจากใจจริง แต่บทพูดมันไม่ใช่อ่ะ จริงๆนะ ยังไงก็ดูมีพิรุธสุดๆไปเลย สุดท้ายน้องก็รักษาให้โจรคนนี้ ส่วนโจรคนนี้ก็รับปากว่าถ้าเจอโจรเขาได้จริงๆ ให้เอ่ยชื่อของเขา แล้วเธอจะปลอดภัย แม่ทำเป็นเท่ พร้อมจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ดวงตาเห็นธรรมเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ให้ Sweet Flower คุณภาพดีมาให้เราเป็นการตอบแทนอีกอย่าง แล้วเรื่องราวก็จะไปบรรจบกับลูดที่เรานั่งดื่ม Chili Brew กับน้องที่มานั่งนั่นเอง
実は僕、本当に宝盗団なんです。おまけに怪我を装って人を襲おうとしていました。けど魔物に襲われて本当に怪我を負ってしまったんです。必死に逃げて道行く人に助けを求めました。そうだ、これを。価値のあるものは持ってませんが、せめてものお礼に、このスイートフラワーはこの辺りで採れたものです。治療の報酬だと思って受け取ってください。本当にありがとうございました。もし今後、宝盗団があなたにちょっかいを出そうものなら、僕の名前を言ってください。そうすればあなたにちょっかいを出そうなんて思わなくなりますから。
では僕はこれで。さようなら。
อ้อเกือบลืมไปสำหรับหลุดนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่เราจะได้ยืนคุยกับน้องเพิ่มที่หน้าประตูเมืองก่อนไปดื่มกันครับ น้องก็จะชมเราเพราะมีเราอยู่เลยปลอดภัย ส่วนถ้าไม่มีเราก็จะทิ้งยาไว้ให้แทนการเข้าไปรักษาตรงๆ ตามที่ผู้จัดการส่วนตัวของน้องได้เตือนไว้ว่าอย่าไปรักษาคนอื่นไปทั่วนะครับ ย้อนกลับไปตอนที่เลือกเครื่องดื่ม คราวนี้เราจะเลือกปะการังต้มชาสุดซ่าในความฝันอันสุดยอดของฤดูร้อนกันบ้าง ผมละทึ่งเจ๊มาร์กาเร็ตจริงๆ คิดชื่อนี้ออกมาได้ยังไงกัน ถามจริงเถอะ นี่มันคือเครื่องดื่มจริงๆใช่ไหม เมื่อนัดพบพร้อมรายงานผู้จัดการส่วนตัวของน้องเสร็จ น้องก็จะไปรอเราที่แคทเทลครับ แต่เมื่อเราไปถึงน้องเราก็โดนลุมล้อมไปด้วยเหล่าบรรดา FC เรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่น้องเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธคนทำให้น้องไม่สามารถที่จะบอกปัดและหลีกเลี่ยงเวลาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ได้เลยแน่นอนครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกหน้าที่หนึ่งของอัศวินผู้มีเกียรติอย่างเรา ที่จะต้องเข้าไปขับไล่ เจรจาต่อรองให้น้องได้พักบ้างนั่นเอง อ้อ ตรงจุดๆนี้เราต้องเด็ดขาดนะครับ เพราะเกมบังคับ ไม่งั้นหัวใจลดนะ ถ้าตอบว่าน้องกำลังพักผ่อนอยู่ เพราะเหล่า FC เดนตายเหล่านี้จะไม่ยอมถอยให้เรา นั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าหัวใจลดสำหรับหลุดนี้เราก็ยังคงจบได้อยู่ เพราะหลังจากนี้ไม่ว่าเราจะตอบหรือถามอะไร น้องก็จะพาเราไปเดินเล่นถ่ายรูปกับนกที่หน้าเมืองมันแตดอยู่ดี แต่ถ้าใครอยากปลดล็อกคำถามพิเศษที่ต้องการเงื่อนไขพิเศษแล้วก็จะต้องมาเล่นตั้งแต่หลุดแรกเลยนะครับ โดยการเลือกออกไปหลอกล่อชายที่มาตะโกนเรียกหา Barbara ของเราแทนการหนีไปด้วยกันครับ
静かだね。それはね、モンド城で私のことを応援してくれている団体だよ。でもセピロス騎士とシスターたちが彼らを大聖堂に入らせないから、普段は会うことないの。だから彼らは大聖堂の掃除や住民の手助けとかをして私を応援してくれてるんだ。そういうのすごく素敵だよね。それは私にもわからないな。私が知ってるのはアルバートさん、ホフマンさん。知ってるの？そう、そのホフマンさん。厳しくて真面目な騎士だよ。すごくしっかりしてる。サインを要求したり、声をかけたり、そういうの一回もされたことないんだ。公務で大聖堂に来ても顔色一つ変えないの。
アルバートさんに直接言われなかったら、ずっと知ることなかったかも。だからそれを知ってから、アルバートさんに頼んで、ホフマンさんにサインを送ったんだ。喜んでくれたかな。ありがとう。誰かとこんなにたくさん喋ったのなんて久しぶり。私の愚痴を聞いてくれてありがとう。栄誉騎士であるあなたに励まされたおかげで、これから先も頑張れるよ。さてと、まだ少し残ってるから全部飲んじゃおっか。今日はゆっくり。
และแล้วในที่สุดเราก็มาถึง route สุดท้ายของคลิปนี้ ซึ่งมันอาจเป็น route แรกๆของใครหลายๆคนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะประหยัดเวลาในการเก็บทุก route แล้วก็ จริงๆแล้วควรเริ่มต้นจาก route นี้ก่อนเลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าการปลดล็อกคำถามพิเศษใน route ที่ผ่านมา จะต้องเริ่มตั้งแต่ route นี้นะครับ ซึ่งจะมีเส้นทางเส้นทางหนึ่งจาก2เส้นทางพาเราไปจบกับ route ที่เราได้ไปดื่มปะการังต้มชาสุดซ่าในความฝันอันสุดยอดของฤดูร้อน โดยเราไม่สามารถไปเริ่มตรงจุดก่อนถึงฉากจบได้นะครับเพราะเกมจะไม่นับว่าเราผ่านเงื่อนไขพิเศษ เอาละ spoil ในเรื่องไปพอสมควรแล้ว ไปเริ่ม route นี้กันเลยดีกว่า
どこにいるんですか、Barbara 様。
จริงๆแล้วชายที่ตะโกนหาน้องของเราไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นอันเบิร์ตหนึ่งใน FC ของน้องนั่นเองครับ อันเบิร์ตก็จะบอกสาเหตุที่ออกตามหาน้อง เพราะเขาอยากจะตอบแทนน้องที่เคยช่วยรักษาเขา จึงได้ออกหาสมุนไพรที่ทางโบสถ์บอกว่าไม่พอใช้ให้น้อง ซึ่งมันก็คือวูพุกสีแดงที่น้องตามหานั่นเอง น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำไมน้องถึงหาวูพุกสีแดงไม่ค่อยเจอ เพราะตอนนี้เก็บไปเกือบหมดป่าแล้วยังไงล่ะ ไม่ใช่ฝีมือเราหรอกนะ ทีนี้ตรงจุดนี้อย่าลืมถามเกี่ยวกับกลุ่มแฟนคลับของเขานะครับ เผื่อไว้ปลดล็อกเงื่อนไขพิเศษนะ อ่ะ พอถึงช่วงข้อสอบปรนัย3ข้อ คราวนี้จะมีทั้งหมด3ชุด ใน2ชุดแรก เลือกตอบอะไรก็ได้ครับ ส่วนชุดที่3 หากอยากจบหลุดนี้โดยไปบรรจบกับหลุดที่แล้ว ให้เลือกข้อ1 ถามว่าตอนนี้ยังได้ยินอยู่ไหม ไม่แน่ Barbara อาจจะไปตั้งนานแล้วก็ได้ สุดท้ายอัลเบิร์ตจะยอมถอดใจและจากไปเองครับ แต่ถ้าเราเลือกตอบข้ออื่นจะเข้าสู่หลุดที่เหลือทันที นั่นคืออัลเบิร์ตผู้ไม่ย่อท้อ หลุดสุดท้ายของคลิปนี้นั่นเอง หลังจากนี้เราต้องเดินตามอัลเบิร์ตที่เริ่มออกตามหาน้องอีกครั้ง แล้วตะโกนให้น้อง Barbara ของเรารู้ตัวแล้วหนีไปครับ เป็นอันจบหลุดนี้โดยสมบูรณ์
Barbara はここを離れたみたいだな。よかった。
喉が。Barbara 様、本当にここにいないのか。うん、違う、うん。信じないんじゃない。うん、うん。頼むよ。僕はもう喉が。さすが栄誉騎士だけあって気迫がある。わかった。どうやら本当にここにはいないらしい。もう帰ろう。この喉、Barbara 様が帰ってきたら直してもらわないと。
สรุปว่าเนื้อเรื่องของน้องมีทั้งหมด 5 ฉากจบนะครับ ซึ่ง 5 ฉากจบนี้ไม่นับรวมฉากจบแบบภารกิจล้มเหลวนะ เรื่องราวของน้องก็เริ่มต้นจากการที่น้องไปหาสมุนไพรให้ลุงทุนเนอร์แล้วกลับช้า ผู้จัดการส่วนตัวอย่างวิกตอเรียก็เลยเป็นห่วง วานให้เราออกตามหาน้องที่วูฟเวนดอม ระหว่างนั้นก็เจออันเบิร์ตออกมาหาสมุนไพรให้น้องเช่นกัน ซึ่งถ้าเราเลือกที่จะออกไปหลอกล่ออันเบิร์ตและทำให้สำเร็จก็จะได้ฉากจบที่สั้นที่สุดฉากแรกคือน้องหนีไปนะครับ แต่ถ้าเราหลอกล่อให้อันเบิร์ตกลับไปสำเร็จก็จะวนเข้า loop ปกติถัดไป หรือถ้าเราเลือกที่จะหนีไปด้วยกันกับน้อง เราก็จะไปอีก route หลัก route ที่ 2 สุดท้ายจะเจอทางแยก route ตรงที่น้องอยากตอบแทนเราด้วยของ2สิ่ง โดยให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างปะการังต้มชาสุดซ่าในความฝันอันสุดยอดของฤดูร้อนของมาร์กาเร็ตแห่งร้านเฮดเทลหรือ Chili Brew สูตรพิเศษฝีมือน้อง แน่นอนว่าถ้าเลือก Chili Brew ก็จะมีทางแยกคือเลือกจะไปหาวัตถุดิบกับน้อง หรือจะแยกกันหา ถ้าแยกกันหาจะนำไปสู่ฉากจบ 2 แบบ คือเครื่องดื่มรสเผ็ดที่ได้จากนักธุรกิจที่เราช่วยไว้ หรือ Chili Brew ฉบับ homemade ถ้าเราเลือก Sweet Flower เป็นของตอบแทน และถ้าหากเราเลือกที่จะหาวัตถุดิบกับน้อง เราก็จะเจอโจรบาดเจ็บ ถ้าเราเลือกยืนการจะพาไปกองอัศวิน ก็จะจบโดยที่การน้องเดินจากเราไปแบบงอนๆ ถ้าเราเลือกที่จะยอมให้น้องช่วยรักษา ก็จะไปบรรจบกับ route Chili Brew ฉบับ homemade เพราะได้ Sweet Flower จากโจรแทนนะครับ สุดท้ายถ้าเราเลือกปะการังต้มชาสุดซ่าในความฝันอันสุดยอดของฤดูร้อนของมาร์กาเร็ตแห่งร้านแคทเทลก็จะนำไปสู่ฉากจบที่เราได้เดินเล่นกับน้องหน้าเมือง และตัวเลือกที่ต้องผ่านเงื่อนไขพิเศษ คือการถามเกี่ยวกับกลุ่มแฟนคลับกับน้องนั่นเอง และแล้วก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง Hangout ของน้อง Barbara ไอดอลแห่งมอนสเตดถ้าเกิดใครดูแล้วรู้สึกชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องแบบนี้ต่อไปในคลิปหน้านะครับ ซึ่งถ้าหากเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนไปต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะ แล้วจะปรับปรุงในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ที่มุมนี้ สวัสดีครับ